กล้องติดหัวเจ้าหันบ่
อืม เอามาเดี๋ยวเอาถึงขั้นตอนเอาดอกดาวเรืองมาจัด ตอนแรกปูพยางครับปูเฟื่องแล้ว ต่อไปก็ขั้นตอน <coughs> เอาดอกดาวเรืองเข้ามาจัดเพื่อประดับ
อ๋อดอกกันก็
นะ ดาวเรือง
บ่ นี่แม่นอยู่บ่
ทายหัวหน้าเขากันนะกำลังยิ้ม
มาไงได้ดิ เงยหน้าขึ้นนะแม่
<laughs> ไปคุ้มงัดข้างแล้วลั่นลงให้มาที่แล้วละ
ไปพอละ
เรือบ้านเรือมา
โอ้ยบ่
เรือไปตั้งไว้หน้าบ้านน้ำแน่
งานบ่พอ
ยันบ่พ่ออยู่หุ่นละ
อันคือเสาแท้
มันโลกลงหมดเลย
แต่มันอยู่โดนพร้อม
ฮอต
ฮอตครับ
อ๋อสิมาหอดอยู่
ครับจะเอารถน้ำฮอตแล้วมา จวดใส่รถ
จ้ะ สวยงาม
กำลังกินน้ำใกล้หรอก
สิสักลากอยู่หน้าอบตละ เนาะนะพ่นผมสิส่งให้ได้บ่นะ นี่ส่งลงไลน์ให้ ลงเฟซให้
ลง YouTube
YouTube YouTube ลงอยู่ว่า YouTube นี่นะ เราเรื่องมายังมายัง <laughs> ลงอยู่ว่า
ถ่ายออกมางานอยู่ มันว่างเลยมางานอยู่
ว่างแล้วก็งามมือว่าล่ะงามอยู่ได้ล่ะดอกมันมัน เน้นสีนะ
มา ป้าเว้ยคุณนี่
โอ้ หัวหน้าเขาเป็นการเป็นงานได้มือนี่ หมวกกับบ่ใส่ ข้อเขียวปัดข้อกระทั่ง
อัดเลยอัดเลย
<laughs> นะครับ งามอยู่หรอเว้ยงามอยู่
พอละไปอีกมากูต้องพูดกับพ่อก็ได้ไปขอบคุณ
พ่อปะเนี่ยคอกนั่นเนี่ยพ่อกระเทศด้วยเนาะเนี่ยกลับไปเอาอีก
น้ำมาปล่อยลงมาเนาะ นี่เป็นยังไงวะ
เออบัวคือ ปืนเนาะแล้วทื่นแล้ว
โอ้กล่อง
ฟงพักๆเลยสิ
แยกใจว่า
เอาน้ำทางลงมาแต่เทิงมันบกวางเอาเนี่ย
เอาเนาะอันละ มาเอาไปไหว้มองไม้บ่าย ท่านขั้นใดขึ้นขั้นนั้นเนี่ยเอา ไป
ไปพูดเดียวฮันลามาหลายหลายค่ะ
เอาไปใหญ่จุดไม้บ่เนี่ยจุดนี้พอแล้ว